รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คำเตือน ใครดูคลิปนี้ อย่าลืมกินข้าวก่อนดูคลิปนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ร้านทับทิมซีฟู้ดนั่นเองค่ะ วันนี้พบกับยิ้มพิมพ์ใจ Channel นะคะ แล้วก็ทีเลดี้ค่ะ วันนี้เราจะมีกินที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ
มีตู้คีบตุ๊กตาด้วยนะคะ และมีตู้ไอศครีมด้วยนะคะ
อาหารปลาด้วยทุกคนมีของเล่นด้วย คะ นี่ก็คือครัวทับทิมซีฟู้ดนะคะทุกคน ข้างหลังนี่ก็คือโต๊ะบรรยากาศของที่นี่นะคะทุกคน โอ้ คือวิวดีแล้วก็อาหารอาหารคุ้มไหมวันนี้ วันนี้จะมีอะไรมากินอะไรติดตามกันนะคะทุกคน เราก็สั่งเมนูอาหารกันนะคะทุกคน อ้าวเจ้าภาพมาหันหน้ามาเร็ว ถ่ายวีโอละ
มื้อนี้เปิ้ลเลี้ยงไม่ใช่หรอ
มื้อนี้ สองคนนะคะเจ้าภาพเจ้าภาพ ปะเรามาดูเมนูอาหารแล้วก็อาหารจะสั่งอะไรมาติดตามกันนะคะทุกคน
ไม่จ่าย มีอะไรกินอะไรกินปลาอะไร เอาเนี่ย วายกินข้าวเปิดนะคะ
น้ำอะไรเปิ้ลกินน้ำอะไรโค้ก น้ำเปล่า
น้ำโค้กก็ได้
โอ้ ยายเอาเบียร์ไหมล่ะ เอาไหมคนละแก้ว
นี่อันนี้ก็โต๊ะของแอปเปิลนะคะทุกคนให้สิทธิ์ตักอาหารข้าวให้
อะไร
ขอบคุณค่ะ
อะไร อะไรยาย
นี่นะคุณยายก็ใส่ไข่เจียว หอยนางรมใช่ไหม
เอากะทิหมดเลยพอ
อันนี้สั่งอะไรคะ อันนี้คืออะไรห่อหมกเหรอ
หมกทะเล
โหห่อหมกอ่ะทุกคน มีห่อหมก
เอา
มีไข่
จะถ่ายรูป จะถ่ายรูปมันดึงออกไปเลย
ได้แล้วครับเป๊ปซี่ครับข้างในครับ
นี่ค่ะ
ครับได้เครื่องดื่มครบหรือยังครับถามมา
ครบค่ะ
ครบละครบละ ขอเสื้อของเรา ครับ
อันนี้คืออะไรคะ
ปลาดุกทะเลผัดฉ่า
ปลาดุกทะเลผัดชานะคะทุกคน
ยายกินได้ปลาดุกทะเล ไม่ใช่ปลาดุกบ้าน
มา เรามากินอาหารกันดีกว่าทุกคนขอตัวกันนะคะ
ตอนกลาง
นี่ อันนี้เมนูเพิ่มเติมนะคะทุกคน
หายาผัดผัก
นี่สภาพที่นอกนั้นก็กินกันหมดแล้ว สายนะฮะ
รถติดอ่ะ
พี่โมโตมาแล้ว
ปลากระพงนึ่งมะนาวอีก
โอ้ความจริงนี่ ตอน
ข้าวพอป่ะไม่พอสั่ง
กลางกลางวันนี่ยังอิ่มอยู่เลย <laughs> กินข้าวเหนียว พอเลยครับ ผม เว้นมื้อเย็นมา สามวันเลย
สามวันไม่ผอมหรอก
เอาไม่ผอมไม่ผอม แค่ลดแค่ลด
เนี่ยมากินวันนี้
ไม่ใช่กินไปเหอะแต่ ฟิตเนสก็มีไปออกกำลังกาย
ไม่ออกไม่ได้ออกอ่ะ <laughs> งดอย่างเดียวไม่ได้ออก
นี่ ปลากระพงมึงมะนาวมาแล้ว
มะนาวมะนาว
ถ่ายปลาก่อน
อืม
นี่เหลือหอยลายไข่เจียว
เอาเทียนมาดิ ผักปลาเนี่ยให้เด็ก
กินหอยลายเปล่า
เนี่ย
จับไทย
กินปลากระพงเปล่า
เนี่ยเป่าเนี่ยเทียนมีแล้วไม่เนี่ยเป่าไอ้นี่ก็ได้แอลกอฮอล์เนี่ยเป่าให้ดับ
ใกล้ใกล้เกินไปว่ะกินทีละนิดทีละหน่อย ไม่กินเยอะ
เริ่มเมาแล้วเริ่มเมาแล้วน่ะ
กูยังไม่ได้กินเลย
นี่ skill การเลาะปลา
เดี๋ยวค่อยเลาะก็ได้หนักไปก่อน
มันไม่มีเนื้อแล้วไง
มาเลาะให้มา
นี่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  นี่นี่นี่
ซ่อม
ซ่อมไม่มีไม่เคยใช้ซ่อมเลยเนี่ย
ดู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 
นี่ก็หวานนะแม่นะ
ดู skill การเลาะปลานะทุกคน
ยายไม่กินอะไรอ่ะ
เริ่ม
ยายเคี้ยวไม่ออก
มาตัว ครับผม ตัดมา
คุณแม่คุณแม่คุณแม่ยิ่งกับปลาคุณแม่อะ
งวดที่แล้ว
คุณแม่มือใหม่
ทำเนี่ยไม่ค่อยหวานนะมันงวดนี้หวานนะ กับข้าว หอยลายอ่ะ หรือทุกอย่าง
ไม่
พูดถึงกับข้าว ได้ในทุกอย่างอ่ะ
อ่ะ
ไงยายอร่อยมาก
กินกับไวน์
นี่ไวน์ขาวไงเขากินกับซีฟู้ดถึงจะอร่อยเออไวน์แดงเขาต้องกินกับเนื้อ
เนื้อ ไวน์แดงกินกับเนื้อละแล
แต่คนไทยนี่กินเหล้าขาวไวน์ไทยไง เออกินกับเนื้อย่างนะ
อืมอร่อยไหมคะคุณยาย
จัดเหล้าขาว
เออรวงข้าวจัดมาเลย
ไฟแดง
ห้าสิบ
อ่ากินแล้วค่ะ
วันก่อนกูก็ไปกินไอ้อะไรวะกินกับ ส้มตำไงไวน์แดงเอาไปเปิดขวดหนึ่งวันนั้นกินกับไอ้หลานไอ้หลาน
คุณแรกๆใช่ไหมวายแต่ยัง
อุ้ยโมโต
นี่ในตู้ ในตู้ยังมีขวดนึงอ่ะขวดกลมๆสูงๆหน่อยอ่ะ
ฮะ อ๋อใหญ่ๆนั่นเหรอ
อ่า เปิดไว้ยังไม่
แต่ไวน์แดงอร่อยกว่านะ
ไม่หรอกแล้วแต่กินอ่ะบางคนก็ชอบ
แล้วแต่รสชาติแล้วแต่ยี่ห้อ
ได้ปีนทำไมคะลงในน้ำไหม
แต่ของชอบมันเป็น นี่เป็นอะไร
อ่าสองหนุ่ม ชนแก้วกันแล้วชนแก้วกันแล้ว
สิบไวสิบไว
อร่อยไหม
อืม
รสหวานกินง่าย
รสรสเป็นไงบ้างรสชาติเป็นไงบ้าง
ทำยูทูบด้วย
อันนี้นี่น่าจะประมาณ
ไม่มันจะหวาน มันจะหวานน้อยกว่าไวน์แดง
น่าจะประมาณ
มันจะออกเฟื่อน
ไวน์แดงจะหวาน
น่าจะอยู่ ซ่าลิ้นอยู่ลิ้นลิ้นชาอยู่
นี่แต่ปลาสดอยู่นะยาย
ใช่ลิ้นชา
ปลาอร่อยนะ
ไปแต่ปลา
มันสดอยู่ปลา
ปลาอร่อย ปลาอร่อย
หมดแก้วเลยหมดแก้วเลย
มามั้ง ก็เพิ่มมิกน้ำมา
ไวน์ไม่ได้เหล้าขาวเมื่อวานมา
เพิ่งจับมา
เพิ่มข้าว
กินข้าวเหนียวไปละตักให้หมดละเมื่อวานแต่ข้าวเหนียวอ่าอ่าอ่า
ข้าวเหนียว เอาไปแค่นั้นพอ
พอแล้วพอแล้ว
เอาหมดแล้ว
ก็มีอยู่แค่นั้นน่ะ
กิน กินประมาณหลับหลับสบายอ่ะ ถ้ากินเยอะเกินกว่านี้จะนอนไม่หลับ
กินหอยลาย มีมีหอยลายไหม มีหอยลายทุกคนหอยลายหอยลาย
เอาไส้ตัว โตโยต้า แฟมิลี่
หอยลายไหมคะทุกคน
ตอนแรกว่าไปเซ็นวันนี้ละ
มาผ่านแล้วเหรอ
ต้องเซ็นเซ็นวันนี้มันตอนแรก
นี่ดูหอย
อยากถามแล้วว่าเออผ่านเอาเอาเลยไหม แต่อีกที่หนึ่งมันได้เลยแต่ว่ามันเป็น
อืม อร่อยมาก
อ่า วีออสรุ่นเจผมไม่อยากได้มัน
อืม
มันไม่ท็อปอ่ะมันไม่มีอะไร
เออรุ่นเจไม่มีอะไร
อ่า มันธรรมดา
เอาตัวอียังดีอีก
ราคาก็ใกล้เคียงกันผมเอาแคมรี่ดีกว่า มันมีม่านหลังมีอะไร option มันเยอะกว่า
แคมรี่ปีไหนวะ
ปีสิบ
นี่ดูปลาดูปลา
เฮียรถ สิบ
ดูปลาปลาใหญ่
สิบสอง
สองปี
มาก
ปี
อ่า
อร่อยมากอร่อยมาก
หกพันนะพี่ เรา
อร่อยมาก
ยาริสเหรอสามกรอบเนี่ยเป็นกับแกล้มที่
ยาริส
อ่ะคุณ อ่ะชิมยังชิมยัง
ครับยำสามกรอบนี่เป็นกับแกล้มที่แบบว่าถ้ากินแล้วกำลังเคลิ้มๆเนี่ยกินแล้วอร่อยครับ
อ่ะชิมดิชิมดิ
ถ้ากำลังแบบว่ากำลัง
หนังก็ทำง่ายแล้ว
กำลังกุ้มกิมอยู่เนี่ยแล้วกินเนี่ยมันจะอร่อย
แม่ถ่ายรูปนะ
มีอะไรที่
นี่อืม
มันพออยู่แล้วก็เอามาใส่
ในยำยำ
ไอ้อะไร
อร่อยไหมคะ
เราจะมาใส่ไอ้ตะแกรงแล้วก็ลงไปจุ่มแป๊บหนึ่งแล้วก็
อ๋อ
ให้
ยกขึ้น
อุ่น
มันร้อนๆ
มาให้
เอา
หน่อย
มันร้อน
ไปอุ่น
มันจะร้อนๆให้มันกรอบด้วย ใช่
ตีเลยเว้ย เอาตีมาเล่น
จริงแล้วอ่ะ ทำไม่ต้องมีอาหารหรอก
อืม
หรือแค่กับแก้มเฟรน
อืม
ทำแค่นิดหน่อยเป็นไฟ
ช์ฟราย
อ่าอ่า
เม็ดมะม่วงถั่ว
ปีกไก่ทอด
แค่นั้นแหละครับ
อะไรอย่างเงี้ย
พอ
อืมแล้วก็ไอ้มันเอา
กินกับเหล้าอ่ะ
มันเอาอะไรอีกนะไอ้ ปูอัด เอาปูอัดมาหั่นเฉียงแล้วก็วาซาบิวางแค่นั้นแหละกับแก้มมัน อืม
เราก็กินเสร็จแล้วนะคะทุกคน
อ่าข้างหลังก็จะมีคุณยายกับคุณแม่นะครับ เดินตามมานะครับ นี่นะครับโอ้บรรยากาศสวยมากเลยนะครับ มีไฟสวยมากเลยสองข้างทางนะครับเป็นไฟสีฟ้านะครับผมแล้วข้างบนก็จะเป็นไฟสีขาวนะ
สวยมากค่ะ ใช
อ่า
่
นี่โบกมือโบกมือ
ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ยิ้มพิมพ์ใจ Channel นะคะทุกคน
ครับแล้วถ้าคลิปนี้ถึงอ่าประมาณ สองแสนวิวนะ เดี๋ยวพี่โมโตแจก gift voucher ที่นี่เลย
โอ
หนึ่ง้พันบาท นะครับ แล้วคลิปนี้สองแสนวิวพี่โมโตแจกเลยหนึ่งพันบาทนะ โอเคนะ เอาให้ถึงนะ ดูให้ถึงนะ แชร์ไปเพื่อนๆด้วยนะ สุ่มแจกใต้คอมเมนต์
อย่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ชื่ออะไรคะคุณแม่
ใช่กินกินเป็นกล้วย กล้วยแพงอ่ะ
อ๋อฮะ จะกินไอติมเหรอคะ กลับยังอ่ะ
กลับแล้ว
อะ
ไป
ไปดิ
เฮ้ย